ครับ สวัสดีครับผม นี่ก็อยู่กับน้องสุพจน์นะครับผม น้องสุพจน์ไอสุพจน์ชื่อบ่ นี่ครับ อันนี้ก็มาจากช่องซีดอทองคูณนะครับผม ก็มา เก็บภาพบรรยากาศน่ารักน้องสุพจน์ให้ดูนะครับ นะครับ ดูกินอ้อยนะครับ กินอ้อยไม่สนใจโลกแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็ กิน อันนี้ก็พี่ควานของเรานะครับ ผม พี่ควานอะไรเอ่ยนะครับ ไปแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็วิเชียมของเรานะครับ นะครับตัวน้องสุพจน์นะครับ นี่ก็เล่นโคลนเต็มเลยนะครับ เล่นเสร็จกินต่อนะครับผม <laughs> กินทั้งวันนะครับผม นี่ดูพี่ควาน อันนี้พี่ควานเน่งนะครับผม ทรงผมนี้ได้แต่ใดมานะครับผม <laughs> ทรงผมนี้ได้แต่ใดมานะครับ อันนี้ก็สวัสดีครับผมพี่ควานครับ นี่ นะครับดูทรงผมนี้อย่างเท่เลยนะครับ ทรงผมนี้ก็ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็
ทรงผมอย่างเงี้ย
<laughs> ทรงผมนี้ผมก็ไม่ตัดตามนะครับผม <laughs> ต่อให้ตัดฟรีก็ไม่ตัดนะครับผม ครับ น้องสุพจน์เราตอนนี้ก็ยืนกินอ้อยนะครับผมนี่ครับ อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ โควิดเป็นเหตุนะครับผมก็ได้ไม่ได้ไปศูนย์คดนะครับผมก็ได้ พักอยู่บ้านนะครับ รายได้ก็ไม่ได้เข้านะครับ นะครับ นี่อ๋ออยากทาสีรถใหม่หรือเปล่านะครับผม <laughs> อยากจะขึ้นรถแล้วนะครับผม ครับ เดินไปเดินมานะครับผมสายกินนะครับผม อันนี้ก็ น้องก็จะมีความซนความน่ารักของลูกช้างนะครับผม ก็จะซนตามภาษาลูกช้างครับ นะครับ นี่ก็เป็น พี่น้องกันนะครับผมก็เลยได้มา บรรยายให้น้องนะครับผมนี่ นะครับ เห็นแต่ด้านหลังนะครับผมเพราะว่ากินอ้อยอยู่นะครับ นะครับ โอ้จับกินจับกินเลยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็เล่นโคลนเพิ่งเสร็จนะครับผมดูสภาพบรรยากาศการเล่นโคลนนะครับ นี่ครับ เละเลยนะครับผม <laughs> นะครับ เด็กชายสุพจน์นะครับผม อันนี้มาสอบถามพี่ควานพี่ควานชื่ออะไรครับผม ชื่อหนึ่ง ชื่อเนง <laughs> นี่ หนึ่งเน่งนะครับผมพี่ควานของเรานะครับ ครับ อันนี้ก็ ตกงานพี่ควานกลับมาจากที่ไหนนะครับผม เกาะสมุยนะครับผมกลับมาได้2 ถึง 3 เดือนยังครับผม1 เดือนกว่าๆ2 เดือนนะครับผม นี่ครับ ก็โควิดเป็นเหตุเหมือนกันนะครับผมก็ได้กลับมาพักผ่อนอยู่บ้านนะครับผมก็ได้มาช่วยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงน้องสุพจน์นะครับ นี่ครับ ครับก็ฝากช่องเล็กๆของน้องชายด้วยนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำคลิปน้องสุพจน์นะครับผม ครับน้องสุพจน์เราก็ ยืนกินครับเอาดูครับ <laughs> นี่ดูครับดูท่ายืนกินนะครับ ขาไขว้นะครับ กินอ้อยอยู่นะครับ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆแล้วนะครับผมช่วงเย็นๆแล้วบรรยากาศเริ่มค่ำมืดแล้วนะครับ ก็ฝนตกได้มา 2-3 วันติดแล้วนะครับวันนี้ก็เหมือนจะตกหรือไม่ตกนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ บรรยากาศก็อบอ้าวด้วยนะครับ ก็มาให้กำลังใจน้องสุพจน์เราได้นะครับผม ครับมาดูความน่ารักของน้องสุพจน์เรานะครับ อยากจะให้น้องอาร์มได้ลงคลิปบ่อยๆนะครับผม ดูอันนี้เป็น สีดอนะครับผมไม่ใช่ช้างงานะครับผมเป็นช้างพลายนะครับผมแต่ไม่มีงานะครับผมจะเรียกว่าช้างสีดอนะครับ น้องสุพจน์เราก็ ยืนกินอ้อยไม่สนใจโลกแล้วครับผมรถขับไปขับผ่านก็กินเฉยนะครับผม <laughs> เรื่องกินอันนี้สายกินหรือเปล่านะครับผม ครับ ครับพี่ควานเขานะครับผมอยากจะซ้อมขึ้นรถหรือเปล่านะครับผม <laughs> อยากจะขึ้นรถแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของเรานะครับ ก็ปล่อยกินหญ้าตามภาษา น้องช้างนะครับผมอ้อยก็ เยอะเกินนะครับผม นะครับ เดินไปเดินมานะครับ นี่ครับ ครับไม่อยากมาแล้วผมอยากกินอ้อยนะครับผมอยากกินอ้อยแล้วไม่อยากมาแล้วนะครับ มาดูด้านหน้านะครับผม เล่นจนเละนะครับ <laughs> นี่ไหนไหนโอ้มีเสียงด้วยเลยครับผม นี่โอ้เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ <laughs> กินอย่างนี้ครับผมคือดันกินอย่างเดียวนะครับไม่ทักทายใครละอย่างนี้เขากินก่อนนะครับผม นะครับ เรื่องกินต้องมาก่อนนะครับ <laughs> ครับ เด็กชายสุพจน์ของเรานะครับ เป็นน้องช้างนะครับผมอายุเท่าไหร่ก็ลืมแล้วครับผม นี่ครับ ดูกินนะครับ ยืนกินไม่สนใจโลกแล้วนะครับ <laughs> โอ้มี อะไรออกมานั่นขาที่5ออกมาแล้วนะครับผม
ดูกำลังขาสูงสูงก่อน
อันนี้ก็เป็นช้างแสดงนะครับผมรู้เยอะเหมือนกันนะครับผม นี่โชว์สเต็ปไปหนึ่งท่านะครับ ใกล้ๆหัวสักนะครับผมหัวสักนะครับ <laughs> ตกลงมาหัวสักนะครับผม <laughs> นี่ครับ
ดักนี่ดัก
นี่ก็ยกขาหน้าขาหลังได้นะครับ ครับอ้าวโชว์ตูดโชว์ตูดนี่ อ้าวไม่นี่ครับ โชว์สเต็ปเทพนะครับ
ดีไหม
ครับ
ปรุงแล้วมีอร่อย
<laughs> ดูกินนะครับผมโอ้ท้องออกนะครับผมจะเป็นอึ่งอ่างแล้วนะครับ นะครับเอาจะทำอะไรเอาคิดก่อนนะครับผมจะนอนหรือจะเล่นดีนะครับ
ช็อต
เอา นี่ครับนะครับ ก็ตามภาษาของ
โอ้ยนอน
ลูกช้างนะครับ โอ้มีผายลมด้วยนะครับ ครับ <laughs> ครับก็ ขอฝากคลิปด้วยนะครับผมนี่ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็น
บายบายเลย นี่คุณบายบาย
ช่องเล็กๆของเรานะครับผมช่องเล็กๆของน้องนะครับผมเพิ่งหัดทำนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
Very good เลยครับ วันนี้เราได้